สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
ของอัน
เอา
มีอะไรมีผู้ล่างรถไถบ่เด้มื้อนี้ รถเราเหลี่ยมม่องๆอยู่นี่
นั่งเก้าอี้เขาไปนั่งเก้าอี้นะ เจ้านายไป
นี่ท่านซอยเฮ็ดหยัง
เอาสิถามจักหน่อย
ไปนั่งไปนั่ง
สิถามเรื่องหยัง
คุณนะหาเก้าอี้ให้นั่ง
ยากแต่ว่าคันเจ้านายสิสอบปากคำ
เอา บ่สอบบ่สอบบ่ถือว่าสอบ
เป็นสั้นๆ
FC เพิ่นถามมาหลายก็เลยว่าเดี๋ยวสิมีมื้อนั้นก็ได้ใส่กรอกไปให้พ่อยุทธก็ว่าสิถามอยู่หลังเวทีก็ยากเฝ้า
บอกก็แม่ติ้งว่าหยังว่าติ ไม่สอทะเบียนเบียร์เฮาบ่เท่าซั่นดอก
คือมาแล้วล่ะหนีเลยติ
เอามาฮอดจักหยังวางว่ามันนั่นเดี๋ยวบ่ได้ให้ได้ให้ดิวางมาแล้วไปอ่าน
เออก็เห็นแม่ติงทั้งอาบน้ำอยู่เนาะบ่คันได้พร้อมเนาะ
หนีเลยเห็นบ่
ผมไปตีท้ายครัวผมก็บ่กล้าแล้ว
ไปนั่งเก้าอี้มันเด
นี่แม่ติงก็สิได้คลิปนำได้นี่
ห้างขาว
ค่ำคืนนี้เราพบกับ
ห้างขาวอยู่
กำนันเอกกับพระผู้ใหญ่บ้าน กำนันเอก ใช่ ธรรมดาแรง
โอ้ยหน้า
ถึงผู้ใหญ่บ้านถึงกำนัน
ไปนั่งเก้าอี้
บ่แจ้งเลย
ใจ
มันสิมัน
มันถึกมันย้อนเสีย
จักมันนี่หยัง
แดด
เออ
กันว่า
นี่ทุกกล่องเลยมาพี่ตามเวลาตื่นมาพี่เออ
ได้ข่อยยังคือบัดที่เกิดที่ยังขึ้นบัดที่เนี่ย
เกิดหยังขึ้น
ข่อยคือมีแสงอยู่นี่เอา
เออ
บามาบัดนี้
ถือว่าพ่อยุทธนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเด้มื้อนี้
บ่ใหญ่ก็70
มา
80
นั่นละก็ย้อนว่าจังซั่นละ ได้มาบ้านลูกสาวเป็นจังได๋พ่อยุทธดีใจนำอีหล่ามื้อนี้เฮารอคอยเด้เนาะ
กันละบัด
สิ2 ปี
จาก
เอาขอพรมาเลย
เมื่อ
ขอพรน้ำผู้หลักผู้ใหญ่
ปีกว่าเนาะ
ครับ
สิครบเท่าใดก็14ติ14มกราติเหรอ
12บ่พี่น้อง FC เม่นมาในคลิปนี้เด้อพี่น้อง
14 12 14 14 12นั่นล่ะ
ผู้ใด ผู้ใดเป๊ะน่ะเม่นมา
อีก10กว่ามื้อก็สิครบรอบจากมื้อที่นางไปเอาก็สิครบรอบนั้นพอดี ครบรอบนางอัน ออดิชั่นพอดี ออดิชั่นอยู่กลางทุ่งนาอยู่บ้านเด้อเนาะ
หมู่นี่หมู่หาหมู่หยังใกล้ๆกัน
แม่นอยู่แถวๆนี่ล่ะ
ครับ
อยู่กลางทุ่งนาล่ะครบรอบมื้อขึ้นพอดีจากมื้อนั้นเป็นนั่น ของงัวอยู่
ครับ
ของงัว ภูมิใจครับภูมิใจ
ภูมิใจนำ
แม่น
ลูกสาวหล่า
บ่คิดว่ามันสิมาฮอดมื้อนี้มันคือฝันนี่แหม
ครับ
ขนาดผู้อยู่นำกันคือยังมันเป็นความฝันนี่
ครับ เอา บัดที่นี่คือเพลงเอาขนลุกครับเพราะว่าลมมาก็เลยลุก
แม่น
หอบเอาความฝันเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่สร้างให้อีหล่าที่นี่พ่อยุทธ ลูกสาวเฮามาฮอดจุดนี้
ครับ
กระแสเฮาก็บ่ได้เว้าเรื่องดราม่าเด้อเฮาสนใจแต่ว่าโอ้ฝรั่งสวัสดีครับ
เอา
โอ้ฝรั่งอีหลีอีหลี
พูดเลยสัมภาษณ์ก็เลยตกใจนะ
ลูกสาวพาวา
เอาอันลูกฝรั่งนี่เฮาจังเอาที่หลังเฮาออกอันนี้ก่อน
อันนี้กู
เอา คนไทยเฮาบัดที่นี่
เอานิโก้กัน
อันนี้กูก่อนบอก
บัดที่นี่นะครับ เพิ่นถาม ผมว่าสิถามพ่อยุทธหลายคลิปแล้วล่ะก็เลย
ถามแล้วตอบได้แน่ล่ะว่าสิถาม
ตอบได้บ่ได้ค่าเฮาก็เคยเว้ากันนอกรอบแล้ว เพิ่นว่าคือบ่เห็นอีพ่อยุทธน่ะคอยถ่ายคลิปอีหล่าพ่อยุทธก็ตอบเฮาแล้ว
ครับ อืม
ตอบผมแล้วมื้อจี้เข้า
ครับ ครับ
หนึ่งโดยที่บ่ตรงเวลากันเอ้าที่พ่ออธิบายเพิ่น
ครับ มันบ่ค่อยตรงเวลากัน
เออ
ครับ คำว่าบ่ตรงก็คือ 1เขาโตขึ้นแล้ว
เออ อีหล่า
บ่คือแต่กี้แม่นครับ ยามมื้อแลงแต่กี้นางมาฮอดปั๊บ นางก็จะไปหาพ่อกับแม่อยู่ข้างรถ
ครับ
อยู่ข้างรถอยู่ท้องรถ
เพื่อหยังกินข้าว
เออ
อืม
กินข้าวหรือไปหาแนวคุยกัน หรือมีแนวปรับทุกข์กัน
เอิ้นไปขึ้น check sound
อืม
หรือมีแนวปรับทุกข์กันแต่ละมื้อ มันเพราะช่วงนั้นมันเป็นประเด็นดราม่า
ครับ
เราก็สิไปคอยให้กำลังใจว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็อย่าไปสนใจมันลูก
อืม
แต่ที่จริงตั้งแต่เจ้าของถูกเองก็บ่แรงแล้วเดะ
อา
เออ
แม่น ถูกกับเด็กน้อยก็สิเป็นได้ บางเทื่อก็สิบางเทื่อเราก็เสี่ยงโทรศัพท์
อืม
อันนี้ก็สลอสลอเดะน้อยน้อยนี่
อา ไปเบิ่งบัด
คันเราถือโทรศัพท์อย่างนี้
อาๆๆ
เดะ เอ อ
เอาไปเบิ่งพอ
เอาไปเบิ่งปั๊บโลดว่าซั่นเถาะ
ครับ
ผู้เราก็ดึงออกก็ดึงว่าซั่นเถาะ
ครับ
นั่นล่ะ จนแล้วก็เวลาบ่ค่อยตรงกันครับ
ครับ แต่จั่งใดก็ความ
ยามมื้อแลงพ่อก็สิเฮ็ดแนวหนึ่ง
อา
บ่แม่นเทิงนางก็ดังแล้วเด้เป็นซุปตาร์แล้วบ่มี
เออ แม่น
จบตา
เวลา
จ้าแล้วเนาะบ่
อา
ถ้าโดนไปรับเชิญหันไปรับเชิญ
มีเวลา บ่คือตะกี้เด้
อ
นี่
แม่นบ่
บ่ แต่กี้มัน
าๆๆ
เออได้แล่นเล่นอ้อมรถอยู่เด้แม่นบ่
มีเวลาหลาย
ไปรับเชิญ
อืม
มีเวลาหลาย
หม้องหันไปรับเชิญหม้องนี้บางเที่ยก็
แต่เราพ้อกันใหม่ๆได้เห็น
ครับ
แรก
นี่ล่ะ
ย่านพญายคำผาน
ย่านพญาคำผานแล่นลี้อยู่ใต้ท้องรถพุ่น
อืม แต่จั่งใดก็แล้วแต่ความผูกพันของพ่อระหว่างกับลูกคือเก่าเหนียวแน่น
คือเก่า บ่
เก่าฮักจั่งใด
มีเปลี่ยนแปลง
แฮ่
ก็ฮักคือเก่า
แฮ่งแน่นกว่า
แน่นก
ง
เก่าอีก
ว่าเก่า
เกี่ยวพันคือจั่งเชือกฟางนี่เนาะ แฮ่งฟันแฮ่งแน่น
แม่น
อา นะครับ
ยาดีเลย
เอ้า ก็เฒ่าเก่าเดะครับนี่
<laughs> เก่า
เออ
บ่แม่นธรรมดาเดะนี่
เออนี่บ่แม่นธรรมดาก็คือว่าล่ะเอ้า
บ่แม่นธรรมดา
คือบ่เว้าซื่อๆเดะว่าติ
บ่ธรรมดา
เออ บัด
บ่แม่นคนธรรมดาเด้นี่
เออ
เออ เอ้า
มึง
เดี๋ยวพี่น้องก็สิเม้นมาว่า อันถามเขายังไม่ตอบจบแล้วพูดแทรกอีก ใช่ไหม
มันเป็นสไตล์ของ
มันต้อง สไตล์ของแต่ละคนในการจัดรายการเนาะพ่อเนาะ
สไตล์ของลูกศิษย์หัวหน้าโจ
เออ เราต้องถามทาง
บางเที่ย
เปิดทาง
ถามแล้วบางเที่ยเราก็
อิหยังล่ะนี่มาแหย่
ถามไปก่อนก็มี
แม่น ต้องเปิดทาง
ก็บ่เป็นหยังกับพี่น้องก็ฟังไป
เปิดทางเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ฟังนี่นะ
บ่ซีเรียสแต่นี่คือ
เนาะ
ถือว่าเป็นอาจารย์ผู้หนึ่ง
แรกๆแต่กี้อันหนองน้ำที่ว่ามีอิหยังอยู่นี่ก็เป็นผู้เอามาปล่อย
สอนลูกศิษย์ลูกหา อา
พี่น้องก็สำคัญอีหลีเดะ
มาส่งวาสนาผมก็เบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดอยู่ว่าซั่นพ่อยุทธกับแม่ติ่ง
ว่า แต่ลูกสาวอั่น ว่าแต่ลูกสาวว่าอยากหยัง
เออ
ก็เอามาให้มื้อนั้นก็สิได้กบมาหลายนั่นแม่นอั่น
หามาหาดูดิ
เอากบมาปล่อยกับพ่อยุทธนี่แหละครับ
ไว้นั่งกินกบติ
ในตำนาน
FC เอามาฝาก
เออ
แม่น
พงบ่
ด็อกเตอร์
ดอกเตอร์สมพงษ์
ต๋อยนี่
ดอกเตอร์สมหมาย สมศรีสม
เออ นั่นล่ะพ่อยุทธนี่ล่ะเอามาปล่อย
ทรงอะเอามาปล่อยก็แม่นครับ เพิ่นเอามาฝาก
นี่แหละครับ ครับ
เอามาฝากให้กินนั่นล่ะบ่กล้ากินแต่มีแต่พี่เนาะ
ฝาก แล้ว เออ มันใหญ่หลายบ่กินดอกติ
มีแต่ตัวใหญ่ๆปล่อยเพิ่นบ่หนีน่ะปล่อยนั่งตาเหลี่ยมมองๆแม่งๆอยู่มาถามพระเอกมื้อนั้นกลับมามื้อนั้นว่า
เออ
เสียหมดแล้วพะนะ
อืม
เพิ่นออกไปหาอยู่
เพิ่นออกไปนำหน้าฝนเนาะ ก็ไปเข้าไงเข้าหยังพู้นล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่ดอก เพราะว่าเพิ่น
มาอยู่ในนี่ล่ะอยู่แถวนี้ล่ะ
เอ้า
ปรับตัวเป็นนั่นแหละเด้
พี่น้อง หาจังหวะได้มีคำตอบแล้วเด้อ
ถามหมดไป
มีคำตอบแล้วพ่อยุทธเพิ่นจั่งใดก็
อย่าเพิ่มเหมิดปวดขาดิ
ฮัก ฮักมั่นแก่น
ฮักและห่วงคือ
โอ้ยแค่
คือเก่า
เก่า
จะปูสาดนี่
ฮักแต่ลูกสาวมาฮอดเส้นชัยถึงฝั่งฝันแล้วดีใจนำทุกคนมื้อนี้ท่ามาสิ2 ปีเดะ
ตั้งแต่ลูกสาวมีดราม่ากันเอาว่าซั่น
เออนำตุ้มนำมึงกัน
พอหยุด
ผู้ใดสิมาว่าลูกข่อยบ่ได้
อืม
ด่าสะบั้นมันแหลก
ลูกบ่
อันซุมสิมาวิจารณ์อาจารย์นั่นครูนั่นครูนี่
บ่
ทางไผทางมันเนาะพ่อเนาะเออเฮาเนี่ย
ฟังจนแม่กล้าเขาสวัสดีบ่น้อง
อืม
คือให้กันเนาะ
บ่ได้เพราะว่าหยังไงเฮาอยู่กับนางมาแต่ใดแล้วก็
อืม
ในการบางคนก็บอกว่าทำไมถึงบอกไม่ได้ ไอ้บอกได้มันบอกได้แต่ว่าในการพัฒนาเขาก็พัฒนาของเขาไปอยู่คนเฮามันต่างกันเนี่ยครับต่างกันก็สิบอกว่าเสียงสูงเสียงต่ำจังซี่
ครับ อืม
บ่ว่าแต่สิเก่งปานใดผมก็อายุ30กว่าปีผมว่าผมบ่แพ้ผู้ใดคือกันร้องเพลงแต่จะให้เพลงมันดีที่สุดมันก็เพลงถนัดของไผของมัน
แม่นครับ
แม่นบ่มีผู้ใดร้องได้ดีหมดเด้ครับ
บ่ครับ
แต่นี่ผมใบไม้ขึ้นผมก็เอาแต่เพลงผมถนัด
ครับ
แต่ต้องถนัดไผถนัดมันว่านั่นเนาะ
อยู่หั่น แม่นแล้วโอกาสดังน่ะมันต่างกัน
ครับ
ก็คือมีประเด็นดราม่าแล้วว่าพูดจังซั่นพัฒนาจังซั่น
อืม
คนเฮามันต่างกันอุ๋งอิ๋งขายอะไรขายความเป็นตัวของตัวเอง
ครับ ตัวตนตัวตนตัวตน
แม่นขายความเป็นตัวตนของตัวเอง
ถามว่า Social ก็มีผลบ่ก็ต้องมีล่ะครับ
ไม่
บ่เปิดทีวีสิเบิ่งได้บ่โอ๊ย
บ่ได้ครับ บ่ได้
บ่เปิดโทร
บ่รู้เลยแหล้ว
มาแล้ว
ผมก็คือบอกในคลิปที่แล้วนั่นแหละผมบอกว่า ผมก็เคยเป็นนักจัดรายการมาก่อน
ครับ
นักจัดรายการวิทยุชุมชนตั้งแต่ยุคแรกๆผมเฮ็ดสถานีวิทยุเองเฮ็ดห้องส่งเองจัดรายการเองขึ้นเสาอากาศเองครับ
ครับ
30-40 เมตรนี่ขึ้นทำไม่จริงมันหลด
อา
ไปขึ้นเสาอากาศเอาบ่มีค่าแรงดิ
ครับ อืม
ขึ้นเอง
ขึ้นเองเฮ็ดเองเลย
ขึ้นเองใส่สาย รัดขึ้นต่อเสาต่อเสาดึงเสาขึ้นเนี่ย30-40
ครับ
เมตรขึ้นเองส่งกระจายเสียงเองเอาแลนฟังเสียงเองได้กี่
ครับ อืม
เดือนละพันวันละเพลง
โอ้ นี่ครับ
แม่นบ่ไม่จ่ายไม่เปิด
ครับ
ทางเสียเพลงเอามันเพลงนี่คือบ่ดัง มันก็บ่ดังแล้วบ่เปิดจักเที่ยเนาะ
บ่เปิด
จักเทื่อแม่
บ่จ้าง บ่เปิดให้เปิด
แม่นเพราะฉะนั้นทำไมอุ๋งอิ๋งเขาถึงดังบนโซเชียลก็เพราะ
มันก็แบบ
ก่อนอุ๋งอิ๋งก็มีครับ
ครับ
ศิลปินเขาดันพ่อโจดันกับทีมงานดัน ดันอยู่ดักกันว่า
อืม
มันก็บ่ติดคือเก่ามันขึ้นอยู่กับวาสนา
มันจังหวะขึ้นอยู่กับวาสนาเอาขนลุกอีกแล้ว
อยู่กับวาสนา
แล้วอุ๋งอิ๋งมายังไงล่ะก็ยังบ่ฮู้คือกันอุ๋งอิ๋งมื้อนั้น
เออ อืม บ่
500กว่ากิโลเนาะขอหลวงพ่อเลิกตี
ครับ
3 เก็บหันมาจากเมืองเลยครับวัดบ้านติดต่อคนงามนี่
มาจาก ทางเลยพู้นบ่ อา ครับ
มื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงประชุมกันเลย
มัน
เติมน้ำมันให้เต็มถังทุกคันเอาโซกันมานำบ่เด้
คลิปนี้มันเป็นจังหวะดีเดะครับพี่น้อง ถือว่าวันนี้พรุ่งนี้จะขึ้นบ้านแล้ว
ครับ
มันเป็นคลิปย้อนกลับไปที่หม้องนี้ที่มาเบิ่งตอนอยู่คอกงัวเนาะ
ย้อนกลับไปมื้อจุดเริ่มต้น แม่นครับ
เอ้ย มันเนี่ยขนลุกอีกแล้วนี่
นี่เลย
เออ
ครบรอบลูกสาว
มาดูแท้
ออดิชั่นเด้เนาะ
ครบรอบ เออ
บ่มันลูกสาวไปอยู่เด้12 14นี่คือวันไปอยู่
เออ
ออดิชั่นคือช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้แหละปลายปี
อืม อา
ปลายปีนี่เด้
นางไปอยู่มกรา
น่ะ
มกราช่วงวันที่10 นิดๆ
เฮา 10 12 14นี่ล่ะ
10 12 14นี่แหละครับ
ไปขึ้น
FC เม้นมาได้เด้อพี่น้อง
อยู่กระเชอบ่อยู่ไสเนี่ยจำบ่ได้
บ่เฮามาแต่บ้านติดต่อบ้านโพนงาม
บ่เราไปขึ้นอยู่พุ่นแหม
นี่แล้วโอ้มื้อคืนนี้ลีนั่นน่ะ
ว่าไปไม่คืนนี้ดี
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ต้องไปกรุงเทพ
อยู่อันอีหยังก็แคบๆนั่นน่ะอยู่หน้า
ลมแห้งๆ คิดพอดบรรยากาศเก่าหลัง
อยู่ปั๊ม
คือช่วงนี้นางมาออดิชั่น
แหมอยู่ไร
หลังจากนั้นกลั
ปั๊มน้ำมันแหม
บไปอยู่น้ำ
อ๋อพาไปกรุงเทพเลย
เอา
ไปกรุงเทพเลยแม่หน่อยก็พ่อเองนี่ก็ ฉาบฉวย
ครับ
เอาลูกไปปล่อยไปก็ออกมานั่งเบิ่งข้างนอก
เอา
แวบไปแวบมาแวบ
พี่น้อง คลิปนี้ EP นี้
หน้าแวบหลัง
กำลังในอารมณ์อย่าเฝ้าไป
กำลังได้อารมณ์
เรียกว่าไป
อย่าฟ้าวไปสิมี EP 2บ่
ไปบอกเรื่องความเก่าความหลัง
เออ มันสิมีฮอด
พ่อ
EP ผ้าห่มแดงอีกพุ่นเด้เออ
โอ
นะครับ
้ย
หน้าโลด
เอา
พ่อ
สอทะเบียนนี่เจ๊แม่นเอาช็อตเด็ดคักเนาะ
พ่อ พ่อ พ่อ
สิมีฮอดผ้าห่มแดง
มา
เออ
ถามว่าซั่น
ขึ้นออดิชั่นอยู่นี่แล้วเนาะมื้อนั้นบ้านติดต่อ
น่ะ เขาค่อยๆหยอดไปตัว
บ้านติดต่อน่ะยังมื้อแลง ยังมื้อแลง
เอาอยู่นี่ห้ามให้ไปไสเอาอยู่จัก
มื้อนี้สมมุติว่ามื้อเล่นอยู่
เอาจัก4คลิป 2
บ้าน
เออ
4 5 คลิป
ติดต่อ ประชุมกันดิประชุมกันว่าเฮาสิเอาจังไดมื้ออื่นเฮาจังสิไปทันงานศรีสะเกษ
ครับ
ไล่เบิ่งทางเรามัน500กว่าโล 500-600โล
ครับ เอา
ก็เลย
ที่มา
ยังมื้อแลงซ้ำนี่แหละครับไล่รถทุกคันไปเติมน้ำมัน บ่มีบัตรเติมเงินคือซุมื้อนี้เด้
บ่ไป
เออ
บ่มีบัตรเติมเงินซุมื้อนี้เด้
เอาพี่น้อง ในคลิปนี้ทิศทางเส้นทางของอีหลาที่มาก้าวเข้ามาสู่สาวน้อย ฟังจากผู้ที่เริ่มผู้สร้างผู้ก่อนี่แหละผู้อยู่เคียงข้างอีหลาน้อยเขาคือพ่อยุทธนะครับถือว่าเป็นผู้บริหารผู้หนึ่งอยู่เคียงข้างบอสโจข้างแม่สุภาพข้าง พ่อสงกรานต์ เดี๋ยว EP ต่อไป มีอีกครับ
ได้จบดิ
มีอีกแน่นอนบ่รู้ว่าตอนใดติดตามครับ
เอาพี่น้องจะได้คลิปฝากไว้ที่นี่
ฝากพี่น้อง
เอา
สักก่อน
นะครับ
ฝากไว้คลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก่อน
ไม่คลิปหน้า
<laughs>
ฝากรอ EP ต่อไปผ้าห่มแดงจะเพิ่มไปแล้วพยนต์อยู่แล้ว
ครับ
จะฝากไปด้วยลง
โอ้ผ้าห่ม
เอา
คลิปก่อนว่าติ
ครับ
สวัสดีครับลงคลิปกัน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ